One, two, three. There's a zombie in your
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewavetarpar กันอีกแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Tape Thrower นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ เพราะว่าฉันใช้ Google แปลเอานะคะ อืม ซึ่งก็กะว่าจะ cast เกมผีให้มันเข้ากับทีทีมฮาโลวีนนะคะ แต่แบบใจไม่กล้าพอ ไม่กล้าที่จะเล่นพอนะคะ ก็เลยมาเล่นเกมนี้นะคะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบเราต้องวางเทปนะคะกำจัดเหล่าหัวขโมยพวกนี้เทปมันทำอะไรฉันไม่ได้ แกลองดู แวบตายเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ของนะคะ อื้อหือ มีการตีลังกาโชว์ด้วย แฮ่ๆฉันจะลมให้แกดู ก็แค่เทป แกต้องเจอวิชาเทป ปรับเขาให้นั่น <laughs> ตาย อื้อหือ แกจะย่อง อื้อหือ มีการเต้นด้วย ขโมยแล้วจะมาเต้นอีกนี่นะ นี่แน่ อุ๊ย ไม่ตาย ไม่ตาย แกต้องเจอดิ นี่แน่ ไม่ตายอีกใช่ไหม นี่แน่ <laughs> ตีกับต้นไม้เลย โอ้ไม่ มา อื้อหือ มีการเต้น เต้นอีกแล้ว หืม มันช่างแบบ ล่อบาทาเหลือเกินนะฮะ เราก็ปล่อยเทปไป แกจะไม่มีวัน อืม เอาชนะแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราลองมามัด เจ้าโจรพวกนี้ติดกับของดูนะฮะ มัดได้ด้วยนะฮะ ติดกับของ อย่าให้มันเดินมานะ เออ ดี อื้อหือ ถ้าเต้นคือแบบเก่ามากนะฮะ นี่แน่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> มันง่ายมากเลย อืม นี่แน่ ติดขา อุ๊ย นี่แน่ เออ ดี หล่อน จะให้ฉันช่วยเหรอ ไม่ช่วยหรอก ไปดีกว่า ตายอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ใจร้าย เราจะไม่ดูโฆษณาเพื่อให้คลิปเรายาวนะคะ ขี้เกียจตัด เออ นั่นแหละ โอ้โห ตู้เย็นล้มทับ เสียชีวิตแล้ว อันนี้มีสองคนนะ เออ อุ้ย ติดไว้ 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 เออ ปีนเลย <laughs> โห กิ้ง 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 กันเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นเทปนะ เทป เทปประเทศอะไรสักอย่าง ฉันก็จำไม่ได้ อันนี้ต้องมัดแบบ อันนี้เป็นโจรรักธรรมชาติ เราก็ต้องมัดให้ติดกับธรรมชาติ <laughs> ลงไปตรงนั้นเลยอ่ะ <laughs> มา เจ้าโจรพวกนี้ เออ โอ้โห แกทำอะไรเพื่อนฉัน แกก็ต้องเจอด้วย โอ้โห ยัน ติดหน้าผาก อื้อหือ ว่าแกมันมีผีร้ายสิงสู่ เราต้องเอายัน ติดหน้าผากเข้าไป ติด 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 เออ เป็นยังไงล่ะ หื พวกแกนี่มันมีผีร้ายสิงอยู่ในตัวเราก็เลยต้องติดอย่าง อันนี้เดี๋ยวเราติดกับกำแพงไปเลย จะได้ยืนเดินไม่ได้ ยืนอะไรล่ะ อันนี้ก็ ติดไป แกเดินออกมาไม่ได้หรอก เชื่อฉัน ฉันจะเดินไปฆ่าแกให้ได้ ฉันไม่ให้แกเดิน รู้หรือเปล่าฉายาแมงมุมอะฮะ อืม เดี๋ยว เราสามารถติดทั้งสองคนได้เลยได้ไหมอะ อุ๊ย อะไรมันจะไปแก้เทปให้เพื่อนเหรอ ไม่ได้หรอก ฉันไม่ให้แกแก้ ไม่ให้แกแก้ แล้วทำไมเธอไม่อ้อมมาล่ะเมื่อกี้ อันนี้เราก็จะ ติดกับต้นไม้ อื้อหือ ต้นไม้ล้มใส่หัว แวบแป๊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 บ นี่พยัน อื้อหือ ตีลังกา มา ไหน อื้อหือ มีกระดานด้วย เฮ้ย กระดานมัน อืม มันน่าจะสนุกดี น่าจะฉัน ฉันทำแบบนี้น่ะ เลื่อนไปตามกระดาน โห อันนี้ ไปเลย โอ้โห ผูกคอตาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ไป ไม่ได้ อืม เป็นยังไง เจอเทปเรา อืม กอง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  จะเอ็นแล้ว เออ ไม่โดน เออ นั่นแหละ นั่นแหละกอง นี่ต้องติดขามัน เฮ้ย ยืดสุดแล้วนะเนี่ย เออ นั่นแหละ <laughs> เลเวลหกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ช็อปกันนะฮะ เราซื้ออะไรได้บ้าง นี่ก็จะเป็นการสุ่มเทปนะฮะ แต่นี้เหมือนแบบต้อง unlock เอาอย่างเดียว เรามาลองสุ่มกันนะฮะ ปั๊บ <laughs> เทปรูปกบเหรอ โอเค เทปรูปกบก็เทปรูปกบ อื้อหือ มีการยืมมารถตำรวจเลย โอ้โห นี่แกต้องเจอเทปรูปกบนี่ นี่เนี่ย เฮ้ย นั่นมันเทปอะไร นั่นมันเทปรูปกบ อืม อันนี้อะไรวะ อู้ อันนี้คือปืนเหรอเนี่ย แต่เราก็ไม่เอานะคะ มา อื้อหือ แกจะต่อยฉันเหรอ ไปเลยเจ้ากบ เออ จัดการมันเลยเจ้ากบ ติดทั้งสองตัว นั่นแหละ เออ พยันกบ เออ นั่นแหละ แกต้องเจอวิชาพยันกบ อืม พยันกบ เออ นั่นไง <chuckles> อืม อยู่ต่อหน้ารถตำรวจเลยนะนั่น แกไม่กลัวเลยเหรอ นี่แหละ ติดกับกระดานเลื่อน <chuckles> <laughs> เกมนี้เป็นเกมตลกนะ โอ้โห นี่ใครอะ ไปกับกระดานเลยลาก่อน เออ โอ้โห ลอยขึ้นไป อื้อหือ ตีนโดนหน้าด้วยเรา อันนี้คืออะไร อันนี้คือรถตำรวจ เดี๋ยว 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 ฉันคิดแผนอยู่ว่าเราจะทำยังไง เราจะให้รถตำรวจมานะ แล้วก็ติดหน้ามัน ไปเลย เอ้ย ไม่ทัน เอาใหม่ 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 โห มันเป็นหัวหน้าแก๊งนี่เอง เฮ้ย หยุดนะ นี่แน่ <chuckles> วิชายันกบ มา <chuckles> ขอบคุณค่ะรถตำรวจอืมอุ๊ย มันมีพลังแห่งการทำลายยันกบของเรางั้นเหรอ เออ อือหือ คนนี้ตัวใหญ่มาก เราจะติดแขนของเขาก่อนนะฮะ อึบ อย่าให้เขาเดินมาได้ เราต้องตึงเขา ฮึบ พยันกบ <gasps> โอ้ไม่นะ โอ้โห เขาเดินมาแล้ว เอ้า เราไม่สามารถชนะเขาได้ เออ ติด ติดขามัน เออ <gasps> โอ้ไม่นะ อย่าทำฉัน เออ ตายเลย วิชายันกบ เออ ติดมัน ติดมัน อย่าให้มันออกมาได้ ย่า เฮ้ย ย่า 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 สวดมนต์ โอ้โห เจ้าปีศาจร้ายนี่รุนแรงจริงๆ เฮ้ย มันโดดขึ้นไป ยันกบ ย่า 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 ตรึงมันไว้ ย่า ฮะ โอ้ไม่นะ มันเสด็จออกมาได้อีกแล้ว ย่า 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 ฮะ ฮะ หน่อยแน่ นี่กบของจริง กบของจริง โดดหนีแบบนี้ กบของจริง ตรึง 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 ตายซะ ฮะ มันเสด็จออกมาแล้ว <laughs> เป็นนางสาวไทย <laughs> นี่แน่ ง่ายมากๆเลย ได้เงินมา ไหนขอสุ่มสิ สุ่มแล้วนะคะ โอ้โห ได้ยันเบียนโน <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย Happy Halloween